นาคินสี่ตอนที่ ยี่สิบแปด วันต่อมาครอบครัวปาริกจัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลโฮลี่ ปรินดาแอบมาร่วมงานผสมกัญชาลงในเครื่องดื่มให้ทุกคนดื่มแต่เดฟปฏิเสธที่จะดื่มจากนั้นเธอปรากฏตัวให้ทุกคนเห็นทำให้ทุกคนตกใจชรากาคิดว่าเธอจะไม่ยอมให้ปรินดาแย่งอะไรไปจากเธออีกปรินดาบอกเดฟว่าการแต่งงานใหม่ของเขาผิดกฎหมายเดฟบอกเธอทิ้งเขาไปและเขาไม่ได้จะรอเธอไปตลอดชีวิตปรินดาบอกเธอยังคงเป็นภรรยาของเขาเดฟบอกทุกอย่างระหว่างพวกเขาจบลงไปแล้วปรินดาบอกเธอกลับมาเพื่อจะทำให้เขาเจ็บปวดเดฟเผลอดื่มเครื่องดื่มผสมกัญชาปรินดาบอกชรากาว่าเดฟเป็นสามีของเธออย่างถูกต้องตามกฎหมายชรากาบอกเธอจะแย่งเดฟมาจากปรินดาปรินดาบอกเดฟว่าเธอไม่เคยท้องและเธอไม่อยากให้ใครแตะต้องเขาเดฟไม่พอใจทำให้นาคมณีที่หน้าผากเขาเปล่งแสงออกมาปรินดาเห็นนาคมณีก็คิดว่าเธอจะต้องฆ่าเดฟให้ได้ฮาสเห็นปรินดาแปลงร่างเป็นครึ่งคนครึ่งงูก็ตกใจพยายามจะบอกคนอื่นแต่ไม่มีใครฟังปรินดาฆ่าฮาสและคิดว่าเธอจะฆ่าครอบครัวเขาด้วยเดฟพบต่างหูของปรินดาตกอยู่ใกล้ๆศพฮาสก็สงสัยนาคินสี่ตอนที่ ยี่สิบเก้า วิสาขาบอกชรากาว่าปรินดาเป็นคนฆ่าฮาสแต่ทุกคนคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุชรากาบอกเธอมีแผนการจัดการปรินดาแล้วปรินดาบอกชรากาว่าเธอเป็นภรรยาเดฟและเธอกลับมาแล้วชรากาบอกจะไม่มีใครแย่งเดฟไปจากเธอได้ปรินดาขู่จะฆ่าชรากาสิบสามวันต่อมาชรากาบอกวิชารีว่าเธอจะจัดพิธีเปิดผ้าคลุมหน้าเพราะงานศพของฮาสผ่านไปแล้วปรินด้านำรูปถ่ายเด็กทารกมาให้ลิลลี่บอกให้ลิลลี่ไม่ต้องกังวลวิสาขาสงสัยว่าความลับระหว่างปรินด้ากับลิลลี่คืออะไรต่อมาพิธีเปิดผ้าคลุมหน้าเริ่มต้นขึ้นเดฟห้ามปรินด้าไปร่วมพิธีเพราะกลัวว่าเธอจะก่อเรื่องแต่ไม่สำเร็จปรินด้ามาก่อกวนพิธีบอกมันผิดกฎหมายเดฟโทษว่าเป็นความผิดที่ชรากาพูดยั่วยุปรินด้าก่อนมาเฮดอุ้มเด็กทารกมาที่บ้านเดฟครอบครัวปาริกต่อว่าปรินด้ากับมาเฮดลิลลี่สารภาพความจริงว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของเธอกับประทิกและปรินด้าไม่เคยท้องแต่ปรินด้ายอมโกหกเพื่อจะช่วยเธอเธอไม่ได้ไปเรียนที่ลอนดอนแต่ไปคลอดลูกปรินด้าก็ช่วยเธอดูแลลูกแต่ก็กลับถูกทุกคนต่อว่าเดฟตระหนักถึงความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงของตัวเองก็รู้สึกเสียใจ นาคินสี่ตอนที่สามสิบวิสาขาไม่พอใจที่เด็กทารกไม่ใช่ลูกของปรินดาบอกให้ชรากาพาเดฟไปฮันนีมูนและเธอจะเปิดโปงปรินดาเดฟขอบคุณปรินดาที่ช่วยลิลลี่แต่เขาไม่สามารถยกโทษให้เธอได้ปรินดาคิดว่าเธอจะฆ่าเขาในเร็วๆนี้เคทคีกับราซิกไม่ยอมให้ลิลลี่อยู่กับเด็กทารกบอกพวกเขาจะดูแลเด็กเองปรินดาแอบได้ยินชรากากับเดฟว่าจะไปฮันนีมูนกันเธอจึงวางแผนส่งคำเชิญให้ทุกคนไปด้วยลิลลี่ได้รู้ว่าบิลลี่ลูกพี่ลูกน้องเธอกำลังจะมา ต่อมาเดฟกับชรากามาถึงโรงแรมเห็นทุกคนอยู่ที่นั่นด้วยก็รู้สึกประหลาดใจชรากาบอกปรินดาว่าเธอรู้ว่ามันเป็นฝีมือของปรินดาบิลลี่มาที่โรงแรมบอกปรินดาว่าเธอรู้ว่าปรินดาเป็นนาคินและเธอรู้ความลับของวิหารพระศิวะต่อมาปรินดาเห็นเดฟออกไปจากโรงแรมก็คิดว่าคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของเขานาคินสี่ตอนที่สามสิบเอ็ดปรินดาออกจากโรงแรมและได้รู้ว่าเดฟไม่ได้เป็นคนฆ่ามันยาตาแต่เป็นวิสาขาเธอตกใจเมื่อพบว่าบิลลี่ถูกฆ่าเพราะบิลลี่รู้ความลับของวิหารพระศิวะเดฟเข้าใจผิดว่าปรินดาเป็นคนฆ่าบิลลี่ความจริงเปิดเผยว่าชรากาเป็นคนฆ่าบิลลี่ชรากาเห็นใบหน้าวิสาขาก็จำได้สงสัยว่าวิสาขาต้องการอะไรจากเธอเดฟบอกให้ปรินดาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตำรวจพบลายนิ้วมือบนมีดที่ใช้ฆ่าบิลลี่และตรวจสอบลายนิ้วมือทุกคนแต่ก็ไม่ตรงกับใครเลยต่อมาทุกคนเดินทางกลับมาที่บ้านปรินด้าจำได้ว่าเมื่อคืนเธอพบรอยเท้าของรองเท้าแตะผู้หญิงซึ่งอาจจะเป็นคนร้ายที่ฆ่าบิลลี่จากนั้นเธอค้นกระเป๋าเสื้อผ้าทุกคนวิสาขาใช้พลังนำรองเท้าแตะของชรากาออกมาจากกระเป๋าทำให้ปรินดาหาไม่พบชรากาบอกวิสาขาว่าเธอรู้ตัวตนที่แท้จริงของวิสาขาแล้วและวิสาขาจะทำร้ายเธอไม่ได้เพราะมีแค่เธอเท่านั้นที่จะทำให้วิสาขาได้ครอบครองนาคมณีปรินดากลับมาที่สถานที่ที่บิลลี่ถูกฆ่าเพื่อจะหาหลักฐานและขอให้นกฮูกตัวหนึ่งช่วยเหลือเธอนาคินสี่ตอนที่สามสิบสองนกฮูกชื่อคุมรีกลายร่างเป็นมนุษย์มอบสร้อยคอของวิสาขาซึ่งทำตกเอาไว้ให้ปรินดาเดฟได้รับข้อความจากปรินดาบอกให้เขาพาตำรวจไปยังสถานที่เกิดเหตุวิสาขามายังสถานที่เกิดเหตุเพื่อจะหาสร้อยคอเดฟกับครอบครัวพาตำรวจมายังสถานที่เกิดเหตุปรินดาบอกตำรวจว่าวิสาขาเป็นฆาตกรและแสดงหลักฐานให้ดูชรากาได้รับพลังจากสร้อยคอของวิสาขา ปรินดาขอโทษเดฟบอกว่าเธอรักเขาเดฟบอกถ้าเธอบอกเขาตั้งแต่ตอนนั้นเขาคงจะไม่แต่งงานกับชรากาปรินดาบอกว่าพวกเขาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเดฟบอกเขาจะให้ในสิ่งที่เธอสมควรจะได้รับต่อมาเดฟบอกชรากาว่าเขาต้องการหย่ากับเธอเพราะเขาไม่ได้รักเธอปรินดามาหาวิสาขาที่สถานีตำรวจวิสาขาบอกปรินดาว่าเธอไม่ได้ฆ่าบิลลี่ปรินดาบอกว่าเธอรู้ว่าวิสาขาเป็นคนฆ่ามัญญาตาวิชารีตกใจเมื่อได้รู้ว่าปรินดาเป็นนาคินเดฟบอกวิชารีว่าเขากับชรากาจะหย่ากันวิชารีกับชรากาเห็นนาคมณีที่หน้าผากเดฟก็คิดที่จะร่วมมือกันเพื่อให้ได้นาคมณีมาครอบครอง นาคินสี่ตอนที่สามสิบสามวิชารีบอกชรากาว่าเธอกลัวว่าเดฟจะหนีไปกับปรินดาชรากาบอกเธอมีแผนการแล้ววิสาขามาที่บ้านของเดฟและจะฆ่าเดฟแต่ถูกปรินดาขัดขวางปรินดาคิดที่จะบอกความจริงทุกเรื่องแก่เดฟวันต่อมาชรากาบอกวิชารีว่าเธอมีวิธีที่จะได้นาคมณีมาครอบครองโดยไม่ต้องทำร้ายเดฟแล้วปรินดาบอกสวาราว่าเดฟไม่ได้เป็นคนฆ่ามัญญาตาชรากาวิชารีและราสิกมาที่วิหารพระศิวะและพบคัมภีร์เกี่ยวกับนาคมณีชรากาผสมยาบางอย่างที่ได้จากคัมภีร์ให้เดฟดื่มเพื่อจะควบคุมเขาเดฟเซ็นใบยาและบอกปรินดาว่าเขาจะแก้ไขความผิดพลาดของตัวเองคืนนั้นเดฟตกแต่งห้องอย่างสวยงามและใช้เวลากับปรินดาแต่เขาถูกชรากาควบคุมและพาเขาไปกับเธอทำให้ปรินดารู้สึกเสียใจสวาราขอก้อนหินเวทมนต์จากมาเฮดบอกปรินดาต้องการใช้กับเดฟชรากาดึงวิญญาณบางส่วนของเดฟออกมาเก็บไว้ในขวดแก้วสวาราบอกให้ปรินดาเอาขวดแก้วเวทมนต์ไปให้เดฟและถ้ามันเปลี่ยนสีแสดงว่าเขาถูกมนต์ดำนาคินสี่ตอนที่สามสิบสี่ชรากาบอกวิชารีว่าเธอได้วิญญาณของเดฟมาบางส่วนเธอจะต้องทำซ้ำเพื่อเอาวิญญาณทั้งหมดของเขาออกมาและเมื่อนาคมณีออกมาจากร่างของเขาแล้วเธอก็จะใส่วิญญาณเขากลับเข้าร่างให้เหมือนเดิมวิชารีบอกเดฟจะต้องไม่เป็นอะไรเด็ดขาดชรากาบอกเธอจะฆ่าปรินดาหลังจากที่ได้นาคมณีแล้วเดฟบอกลิลลี่ว่าเขาต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่และเขาจะฟังเสียงหัวใจของตัวเองปรินดาดีใจที่เดฟกลับมาเป็นคนเดิมชรากาพยายามอยู่ใกล้ชิดเดฟเพื่อจะดึงวิญญาณของเขาปรินดาเต้นรำกับเดฟและแอบใส่หินเวทมนต์ลงในกระเป๋าเสื้อของเขาคืนนั้นชรากาใช้พลังควบคุมจิตใจเดฟเดฟบอกปรินดาว่าเขาต้องการแต่งงานกับชรากาทำให้ปรินดาตกใจชรากาคิดว่าเธอต้องดึงวิญญาณของเดฟอีกสองครั้งเพื่อที่นาคมณีจะออกมาจากร่างของเขา สวาราพบหินเวทมนต์เปลี่ยนเป็นสีก็รู้ว่าเดฟถูกดึงวิญญาณและจะทำให้เขากลายเป็นปีศาจชรากาเปิดเผยตัวกับสวาราว่าเธอคือนายันทาราและคิดว่าเธอจะต้องฆ่าสวาราก่อนที่ปรินดาจะรู้ความจริงปรินดาบอกเดฟว่าเธอคิดว่าชรากาใช้มนต์ดำกับเขาและวิชาลีเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยนาคินสี่ตอนที่สามสิบห้าปรินดากำลังจะบอกเดฟว่าครอบครัวเขาฆ่าครอบครัวของเธอแต่วิชาลีมาขัดขวางบอกให้ปรินดาอย่าคิดสู้กับเธอปรินดาบอกวิชาลีว่าเธอจะฆ่าพวกเขาทุกคนวิชาลีตกใจเมื่อได้รู้ว่าปรินดาเป็นลูกของมันยาตา สวาราหนีชรากามาที่วิหารพระศิวะชรากาขังสวาราเอาไว้ในวิหารและกลับมาที่บ้านของเดฟวิชาลีพยายามแยกเดฟกับปรินดาไม่ให้อยู่ด้วยกันสวาราโทรบอกปรินดาว่ามีคนควบคุมจิตใจของเดฟแต่ปรินดาไม่ได้ยินชรากาดึงวิญญาณของเดฟใส่ในขวดแก้วอีกครั้งสวาราพบคำทำนายซึ่งเขียนว่าปรินดากับเดฟจะร่วมกันไขความลับของวิหารพระศิวะแต่ถ้าวิญญาณของเดฟถูกพรากไปเขาก็จะกลายเป็นปีศาจร้ายชรากาพาเดฟมาที่วิหารพระศิวะปรินดาตามมาทำให้ชรากาหมดสติไปสวาราหนีออกมาจากวิหารและกลับมาที่บ้านเดฟมาที่บ้านของปรินดาโดยที่ยังอยู่ในการควบคุมของชรากาและยิงสวาราสวาราแอบเอาสร้อยคอเธอใส่ในกระเป๋าเสื้อของเดฟก่อนจะสิ้นใจชรากาดึงวิญญาณของเดฟเป็นครั้งสุดท้ายแต่ไม่สำเร็จเพราะสร้อยคอของสวาราทำให้วิญญาณของเขาทั้งหมดกลับเข้าร่างเขาเหมือนเดิมนาคินสี่ตอนที่สามสิบหกชรากาบอกวิชารีว่าวิญญาณของเดฟกลับเข้าร่างไปหมดแล้ววิชารีถามว่ามันเป็นไปได้อย่างไรชรากาบอกเป็นเพราะสร้อยคอที่สวาราแอบมอบให้เดฟก่อนตายวิชารีบอกให้ชรากาทำอะไรสักอย่างเพราะเธอจะต้องไม่พ่ายแพ้นาคินปรินดาคิดว่าเดฟจะต้องชดใช้ที่เขาหักหลังเธอและเธอจะแก้แค้นเขาชรากาใช้พลังทำให้ปรินดาลืมว่าเดฟเป็นคนฆ่าสวาราต่อมางานแต่งงานของฮาร์ดิตถูกจัดขึ้นปรินดาแกล้งทำตัวดีกับวิชารีและชรากาแต่เธอก็ยังจำได้ทุกอย่างเพราะพลังของชรากาไม่มีผลกับเธอเนื่องจากเธอเป็นนาคินไม่ใช่มนุษย์ปรินดาจำได้ว่านักบวชเคยบอกให้เธอฆ่าครอบครัวปาริกทุกคนขอให้เธออย่าหลงรักมนุษย์คนใดจากนั้นเธอแสดงกระดาษคำทำนายที่เธอได้มาจากสวาราให้นักบวชดู นักบวชบอกเอกสารเหล่านี้เกี่ยวข้องกับความลับของวิหารพระศิวะซึ่งเขาเองก็ไม่รู้แต่ใครก็ตามที่รู้ความลับนี้ก็สามารถเข้าถึงนาคมณีได้และจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมิลลี่บอกให้เดฟไปสารภาพรักกับปรินดาปรินดาคิดว่าคืนนี้จะเป็นจุดจบของทุกคนต่อมาเจ้าสาวที่ชื่อเสียมาพร้อมกับครอบครัวเดินทางมาถึงบ้านเดฟมาเฮดเป็นคนทำพิธีให้พวกเขาปรินดาบอกมาเฮดว่าเธอจะแก้แค้นครอบครัวปาริกเดฟถามปรินดาว่าสวาราอยู่ที่ไหนทำให้ปรินดาไม่พอใจต่อมาพิธีแต่งงานเริ่มต้นขึ้นเดฟบอกปรินดาว่าพวกเขาจะแต่งงานกันใหม่อีกครั้งเขาจะทำตามสัญญาทุกอย่างและถ้าเธอให้โอกาสเขาอีกครั้งก็ให้เธอไปที่ห้องของเขาต่อมาปรินดามาหาเดฟที่ห้องพบว่าห้องถูกตกแต่งอย่างสวยงามเดฟขอเธอแต่งงานอีกครั้งบอกเขารักเธอเธอบอกสวาราตายแล้วและเขาเป็นคนฆ่าสวาราอีกทั้งครอบครัวของเขาก็พยายามลบความทรงจำของเธอแต่ไม่สำเร็จเพราะเธอเป็นนาคินเดฟได้ยินก็ตกใจปรินดาบอกเขาเป็นฆาตกรเหมือนครอบครัวเขาที่เคยฆ่าครอบครัวของเธอ เดฟไม่พอใจบอกให้เธออย่าพูดจาไม่ดีกับครอบครัวของเขาเธอบอกครอบครัวของเขาฆ่าพ่อแม่ที่แท้จริงของเธอและเธอได้รับการเลี้ยงดูโดยสวารากับมาเฮดเดฟบอกเขาไม่เชื่อที่เธอพูดปรินดาบอกเธอทำผิดพลาดที่ปล่อยให้เขารอดชีวิตเพราะเขาต้องการเงินและนาคมณีเดฟถามว่านาคมณีคืออะไรปรินดาก็แปลงร่างเป็นครึ่งคนครึ่งงูบอกว่านาคมณีจะไม่มีวันเป็นของมนุษย์เดฟตกใจบอกเขาไม่ได้หักหลังเธอแต่เธอต่างหากที่ปิดบังเขาเรื่องที่เธอเป็นนาคินปรินดาบอกเธอจะแก้แค้นเดฟบอกเขาไม่สามารถทำร้ายเธอได้เพราะเขารักเธออย่างแท้จริงและเขาจะไปบอกทุกคนว่าเธอเป็นนาคินปรินดาบอกมันเป็นกรรมของพวกเขาเดฟทำร้ายปรินดาหมดสติไปแต่แล้วเขาก็รู้สึกเป็นห่วงเธอที่ห้องโถงชรากาบอกวิชารีว่าเดฟกับปรินดาอาจจะกลับมารักกันอีกครั้งก็ได้วิชารีปฏิเสธบอกพวกเขาจะต้องจัดการปรินดาให้ได้มาเฮดไม่เห็นปรินดาก็สงสัยว่าหายไปไหนเดฟมาที่นั่นเห็นพิธีแต่งงานดำเนินต่อไปก็คิดว่าเขาจะต้องหยุดการแต่งงานนี้เพราะทุกคนไม่ปลอดภัยเนื่องจากมีนาคินอยู่ในบ้านของพวกเขา นาคินสี่ตอนที่สามสิบเจ็ด เคทคีบอกราซิกว่าตั้งแต่ปรินดาเข้ามาในครอบครัวพวกเขาก็เกิดเรื่องไม่ดีมากมายเดฟคิดว่าปรินดาพรากความสุขของพวกเขาไปทันใดนั้นทุกคนตกใจเมื่อพบว่าเจ้าสาวที่ทำพิธีกับฮาดิกก็คือปรินดาปรินดาจับตัวฮาร์ดิกไว้ขู่ว่าเธอจะฆ่าเขาจากนั้นเธอแปลงร่างเป็นครึ่งคนครึ่งงูบอกให้พ่อแม่ของเสียพาเสียไปจากที่นี่ราสิกกับวิชาลีต่อว่าปรินดาที่คิดร้ายกับพวกเขาปรินดาบอกทุกคนฆ่าครอบครัวเธอและเธอเป็นคนฆ่าเมธากับฮาสเพราะฮาสฆ่านายันทาราเดฟบอกปรินดาว่าเธอโกหกปรินดากับฮาร์ดิกทำให้เขาเสียชีวิตเดฟบอกให้ปรินดาหยุดปรินดาทำให้เดฟหมดสติไปทุกคนพยายามจะวิ่งหนีแต่ปรินดาบอกจะไม่มีใครไปจากที่นี่ได้และเธอจะฆ่าทุกคนเดฟฟื้นได้สติพยายามต่อสู้กับปรินดาแต่ปรินดาบอกเขาไม่มีทางเอาชนะเธอได้จากนั้นเธอกัดราสิกทำให้เขาเสียชีวิตเคทคีขอร้องให้ปรินดาไว้ชีวิตเธอแต่ปรินดาปฏิเสธและฆ่าเคทคีมนัสจะยิงปรินดาแต่ปรินดากัดเขาเสียชีวิตวิชาลีเอาใบมะตูมโยนใส่ปรินดาแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปรินดาบอกเธอรู้ว่าชรากาคือนายันทาราแต่เธอจะไม่ฆ่านายันทาราเพราะนายันทาราเคยอยู่เคียงข้างมัญญาตามาก่อนและให้นายันทาราไปจากที่นี่จากนั้นปรินดากัดอิรากับวิชาลีทำให้พวกเธอเสียชีวิตมิลลี่ขอร้องให้ปรินดาปล่อยเธอไปเพราะเธอช่วยปกปิดความจริงของปรินดาแต่ปรินดาฆ่ามิลลี่กับคีตาชลีความจริงปรากฏว่าวิสาขาแปลงร่างเป็นปรินดาและฆ่าทุกคนส่วนปรินดาตัวจริงนอนหมดสติอยู่ในห้องจากนั้นเธอฟื้นได้สติพบว่านาคมณีอยู่กับเดฟก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงไม่ฆ่าเธอวิสาขาบอกเดฟว่าที่เขายังไม่ตายเพราะเธอต้องการนาคมณีจากเขาปรินดาพบว่าเวทมนต์ชั่วร้ายของชรากาทำให้เดฟฆ่าสวาราและเขาไม่ได้มีความผิดวิสาขากัดที่คอของเดฟและกำลังจะจากไปแต่ปรินดาหยุดวิสาขาไว้ถามว่าทำไมถึงได้ฆ่าผู้บริสุทธิ์ด้วยวิสาขาบอกเดฟจะต้องเข้าใจผิดว่าปรินดาเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดนี้และเขาจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานดังนั้นปรินดาจะต้องรีบพาเขาไปที่วิหารพระศิวะปรินดาบอกเธอจะไม่พาเดฟไปวิสาขาบอกว่าวันนี้จะเกิดจันทรุปราคาถ้านาคมณีไม่ถูกนำมาออกจากร่างเดฟเขาก็จะต้องตายถ้าปรินดาฆ่าเธอก็จะไม่รู้วิธีช่วยเดฟดังนั้นปรินดาจะต้องรีบพาเดฟไปที่วิหารพระศิวะต่อมาเดฟฟื้นได้สติเสียใจเมื่อเห็นครอบครัวเขาตายจากนั้นเขาจะทำร้ายปรินดาแต่ปรินดาบอกเธอไม่ได้ฆ่าครอบครัวของเขา เดฟโกรธทำให้นาคมณีที่หน้าผากเขาเปล่งแสง ปรินด้าบอกถ้านาคมณีอยู่ในตัวเขาจะทำให้เขาไม่ตาย เดฟมองไม่เห็นนาคมณีก็คิดว่าปรินด้าโกหก ปรินด้าบอกเธอจะต้องพาเขาไปวิหารพระศิวะ เดฟบอกเขาจะไม่ไปและเขาไม่กลัวแม้แต่ความตาย ปรินด้าบอกถ้าเธอต้องการนาคมณีเธอก็คงฆ่าเขาไปนานแล้วและเธอขอให้เขาไปกับเธอ เดฟยอมตกลงบอกว่าแต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาให้อภัยเธอ ที่ทะเลทรายวิสาขาขอบคุณชรากาที่ช่วยเธอ ชรากาบอกว่าเธอให้อภัยวิสาขาเพราะเดฟจะต้องเป็นของเธอและนาคมณีจะต้องเป็นของพวกเธอ วิสาขาบอกว่าแต่มันยังไม่เป็นแบบนั้น ต่อมาปรินด้าพาเดฟมาที่ทะเลทรายและเกิดลมพายุพัดปรินด้าปลิวเข้ามาในวิหารทำให้เธอหมดสติไปสามชั่วโมง ต่อมาปรินด้าฟื้นได้สติพบว่าเธออยู่ในวิหารแห่งหนึ่ง ซึ่งเธอไม่เคยเห็นมาก่อน จากนั้นเธอได้ยินเสียงเดฟร้องเรียกดังมาจากที่ไหนสักแห่งก็ตกใจ